ถ่ายรูปครอบครัวแป๊บนึงนะอีก moment สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกทุกคนนะคะ ทุกๆคนนะคะ สวัสดีครับ ค่ะ สุขสันต์วัน easter นะคะ ก็วันนี้นะคะเป็นวันอาทิตย์นะคะ เป็นวันที่พระเยซูนะคะฟื้นคืนชีพนะคะ หลังจากที่วันศุกร์นะคะ โดนตรึงกางเขนแล้วก็เสียชีวิตนะคะ หลังจากนั้น 3 วันคือวันนี้วันอาทิตย์นะคะ ก็ฟื้นคืนชีพนะคะ เห็นข้างหลังนี้ไหมคะ นี่คือสัญลักษณ์ของเทศกาล easter นะคะ ก็จะเป็นไข่นะคะ แล้วก็พวกสัตว์นะคะที่มีลูกเยอะๆนะคะ อย่างไก่อย่างกระต่ายอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เป็นสัญลักษณ์ของการให้กำเนิดชีวิตใหม่นะคะ ก็วันนี้นะคะ กิจกรรมบ้านเราก็จะมีการเอาช็อกโกแลตนะคะ รูปกระต่าย หรือรูปไก่หรือไข่อะไรอย่างเงี้ยนะคะเอาไปซ่อนค่ะ เด็กๆก็จะออกมาหากันค่ะ ก็มาดูนะคะว่า <laughs> ได้อะไรกันบ้างนะคะ ตอนนี้คุณปู่คุณย่ามาแล้วค่ะ อยู่หลังบ้านอยู่หลังบ้านนี่ค่ะ วันนี้อากาศดีมากสวยงามนะคะ ก็ซ่อนกันเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเด็กๆออกมาค่ะ ฮัลโหล Happy East อะไรนะ Ostern Hi Ostern Tag Frohe Ostern
Ich bin der Hasi Hasi.
Du bist Hase?
Ich bin der Hasi.
Schön.
Wo sind die Buben?
Ja, ansehen. Colin, nein, essen. ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงนะคะ เด็กเพิ่งลุกตื่นกันนะ ตอนนี้เป็นฟือหลิงด้วยนะคะ ดอกไม้ก็เริ่มเบ่งบานแล้วนะคะ ใบไม้ก็เริ่มผลิดอกออกไปแล้วค่ะ อาดิ
Ah, das ist Solar.
Der leuchtet schon nicht mehr.
Ja.
Noch nicht einmal
สวัสดีครับไปฮัลโหลโกซีโอปีเร็ว ดูตื่นมาเที่ยงแล้วก็มาหาอะไรกิน
Oder erst
รู้ไหมว่าจะต้องทำอะไรกันเนี่ย
Schöne Ostern.
Hoi, schöne Ostern.
Danke.
Oh, gute. Oh, da habe ich auch gern. Äpfel mit Zimt. Ah, ja. Lecker. Sehr gut.
ไปใส่รองเท้า รู้ไหมว่าทำอะไร รู้ไหมว่าวันนี้จะต้องทำอะไร รู้ไหม Was mache?
Osterhase, klauen.
เคล้า
Ja.
ขโมยเหรอ
Ja.
ขโมยเหรอ ไม่ใช่หาเหรอ
Schon? Dann bleiben wir bis
อันนี้คือแปลงผักนะคะ ที่ทำเองเนาะทำใหม่นะคะ ก็เริ่มปลูกผักแล้วค่ะ ลงผักแล้ว นี่อีกแปลงหนึ่ง นี่นะคะ เริ่มลงผักแล้ว แต่กลางคืนก็ยังหนาวอยู่ ทำอะไรครับ
Eier suchen.
หาแซนดี้ แซนดี้ช่วยพี่หาเปล่า โอ้ เจอแล้วเหรอ โอ้ ทิกกี้เยี่ยวใส่แล้วมั้งน่ะ
Nein.
ไหนมาดูสิ มาโชว์สิ
Hä?
เจอเปล่า
Was hast du gefunden?
Rund ums Haus.
วนไว้รอบบ้าน สงสัยโนอาจะไม่เจอ โนอามาทางนี้ โนอาเอามาให้แม่ดูว่าเจออะไร ไหนเอามาดูสิ เจออะไร ชอบ
Ich nehme einfach, was ich finde.
โอเค ไปเอาไปวางไว้บนโต๊ะ
Du
โอ้ย ลมเย็นหนาว ตอนนี้นะคะ หนุ่มๆก็กำลังหาไข่หากระต่ายกันอยู่นะคะ ได้ไหมนะ เจออีกไหม ดูโนอาเจอ โอ้ อยู่ในต้นไม้เหรอ โอเค
Du bist schon mal auf der anderen Seite vom Haus runtergelaufen?
Good versteck. แซนดี้ แซนดี้หาด้วยเหรอลูกเหรอ แซนดี้หาไอ้เหรอ
Nein. Ostern im Spital ist auch
ไหนได้อะไร ได้มาอีก
Ja. Du musst halt einmal in die Büsche schauen und so ein bisschen Gestrüpp rumtasten.
อุ๊บkaputt.
Ja.
โนอาโนอาkaputt gemacht.
Ja, hat ihn fallen lassen, hat so
Dem geht's gut.
Ja.
Achtung เดี๋ยวหล่น
Kann ja nicht ab. Sei Vorsicht. Hey!
ฮะ เจอเปล่า Geh in the jungle เลยเหรอ เอาเอาเอา
Ist ja echt nur.
Dort hinten war schon heiß gewesen.
Stop, stop, stop อย่าเดินมาหาแม่ใส่แกโอ้ cool เยอะเจอกันหมดแล้วใช่ไหม เจอหมดทุกอันแล้ว
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาทานอาหารกลางวันด้วยกันนะคะ วันนี้ก็เป็นอาหารง่าย ๆนะคะ
หนู
ก็จะเป็นสเต็กนะคะ แล้วก็มีผักนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เป็นเส้นพาสต้านะคะ ทานกันง่ายๆ
ไหมมาทานอาหารกลางวันด้วยกันนะคะ Ostern Essen yummy yummy.
Wer macht
Ist gut.
Lecker,
Gut kochen.
Lecker, lecker.
Ja, ich gut kochen.
Du hast am meisten Erfahrung
<laughs>
mit dem Demonstrieren, Ministrieren.